ครับสวัสดีครับวันนี้นพรก็จะพามาเที่ยวนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับสกายวอล์คภูแอ่นนะครับ ก็ออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับ ก็วันนี้เรามาที่สกายวอล์คภูแอ่นนะครับ ก็ไม่มีที่ให้จอดรถนะครับ เราต้อง นำรถไปจอดที่อุทยานนะครับ เจ้าที่เขาให้ให้เรานำรถไปจอดไว้ที่อุทยานแล้วก็นั่งสองแถวขึ้นมานะครับ เขาจะมีรถสองแถวรับส่งนะครับ ค่าบริการรถสองแถวนะครับ คนละ ยี่สิบ บาทนะครับ ค่าถุงเท้าคู่ละ สามสิบ บาทนะครับ ถุงเท้าก็เอากลับบ้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปคืน ทางอุทยานนะครับ แล้วก็ อ่า อ่าแล้วก็สกายวอล์คภูแอ่นนะครับ เข้าชมฟรีนะครับ ไม่ได้เสียค่าผ่านทางนะครับ เราเสียแค่ค่ารถแล้วก็ค่าถุงเท้านะครับ รวมๆก็ ห้าสิบ บาทนะครับ ที่เรากำลังขับรถลงไปที่อุทยานนะครับ อุทยานภูเก้านะครับ หรืออุทยาน ก็อุทยานภูพานคำนะครับ ออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับ วันนี้เรากำลังขับรถลง เนินนะครับ ไปที่อุทยานนะครับ ก็วิวบรรยากาศก็ช่วงลงเขาก็ค่อนข้างสวยนะครับสองข้างทางนะครับ ก่อนนี้นพรก็มาเป็นครั้งแรกนะครับสกายวอล์คแอ่นก็ อยู่ระหว่างขอนแก่นกับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ใครที่มาจากขอนแก่นก็ มาเลี้ยวตรงสี่แยก หน้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับขับมาประมาณสักไม่ถึงสิบกิโลก็ถึงแล้วนะครับ ก็อยู่ที่หลังเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ อ่าเราก็จะนำรถไปจอดที่อุทยานนะครับ ก็สกายวอล์คภูแอ่นก็ไม่สามารถ อ่าเอารถไปจอดได้นะครับ เพราะว่าสถานที่ค่อนข้างแคบนะครับ ไม่สามารถจอดรถได้นะครับ เราต้อง นำรถมาจอดที่อุทยานนะครับ นี่เรามาถึงอุทยานแล้วนะครับ อุทยานภูเก้านะครับ หรืออุทยานภูพานคำนะครับ ก็ลงไปที่อุทยานนะครับ ก็มีรถ สองแถวคอยบริการเรานะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ เราก็อยู่ที่สกายวอล์คภูแอ่นนะครับ เรากำลังใส่ถุงเท้านะครับ แล้วก็ถอดรองเท้าไว้ อ่าข้างล่างนะครับ เราก็ใส่ถุงเท้าเดินขึ้น ข้างบนนะครับ นะครับ ก็เป็นบันไดเหล็กนะครับ ก็ใส่ถุงเท้าเดินขึ้นมานะครับ ก็อันนี้จะเป็นที่ อ่าสกายวอล์คภูแอ่นนะครับ บรรยากาศก็ อ่าลมเย็นสบายนะครับอ่านี่จะเป็นทางกระจกนะครับ ค่อนข้างจะเสียวๆนิดนึงนะครับ ก็มองลงไปข้างล่างก็สูงนะครับ เป็นกระจกแผ่นหนานะครับนพรดูแล้วน่าจะแผ่นหนานี้บรรยากาศ อ่าวิวที่สกายวอล์คภูแอ่นนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างสวยนะครับนพรก็มาช่วงประมาณ สามสี่ โมงเย็นนะครับก็มีคนก็เดินทางมาเที่ยวก็ อ่าพอสมควรนะครับ อ่า เราก็จะถ่าย รอบๆสกายวอล์กนะครับ น้าพรก็เดินทางมากันสองคนนะครับกับ แฟนนะครับ ก็น้าพร ก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับยังไม่เคยมาเที่ยวที่สกายวอล์กภูแอ่นนะครับ นะครับเราก็จะ พาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ อ่า ก็นี่จะเป็นอ่าน่าจะเป็นด้านหลังของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ก็บรรยากาศ อ่า เขื่อนอุบลรัตน์นะครับด้านหลังนะครับบรรยากาศสวยครับก็ลมเย็นสบาย ก็อันนี้ก็ไม่มีนะครับเหลืออยู่แค่เราสองคนนะครับก็ถ่ายทำกันสองคนนะครับ นะครับเหลือแค่สองคนนี่เขาก็ลงไปแล้วนะครับ นะครับ มองไปด้านล่างนี่ก็เสียวเหมือนกันนะครับ <laughs> อ่า ก็นี้สกายวอล์คภูแอ่นก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับ อ่าบรรยากาศนะครับ รอบๆสกายวอล์กนะครับ อ่าเราอาจจะพาชมได้ไม่ทั่วก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นทางโค้งครับระหว่างขึ้นเขากับลงเขานะครับเป็นช่วงโค้งนะครับก็เขาเรียกว่า อ่าภูแอ่นนะครับนะครับ นะครับตรงรถสองแถวจอดอยู่ครับเดี๋ยวเราก็ลงไปขึ้นสองแถวกลับนะครับ อ่า ก็บรรยากาศสวยครับลมเย็นสบาย ก็เราก็ลงมาด้านล่างแล้วนะครับมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ อ่า ก็นี่ก็เราขึ้นสองแถวกลับนะครับ ก็นี่อยู่ที่อุทยานภูเก้านะครับ ก็พาชมบรรยากาศของอุทยานนะครับเป็นรูปภาพนะครับอาจจะไม่มีภาพวิดีโอนะครับเราเราไม่ได้บันทึกภาพวิดีโอไว้นะครับเราก็จะมีแค่ภาพนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ